มีเพลงมาฝากกันสองเพลง
ครับ
นะครับพร้อมไหมครับ
อุ้ยเอาเลยเหรอ
เอาเลย
อุ้ยไวจังเลยอ่ะ
ดีไหม
เอาได้ครับก็ได้
ทุกคนพร้อมจะฟังไหมครับ เอาขอเสียงดังๆหนึ่งทีจ้า
โอเคครับใครร้องได้เอาเอาโอเคครับพี่ออมครับ
ชาวเซ็นทรัลชิดลมพร้อมแล้วนานิพร้อมนะ
ครับ อันนี้พร้อมอยู่แล้ว
ถ้านานิพร้อมแล้วนะครับยกเวทีให้กับนานิเลยจ้า
ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับร้องกี่ทีก็น่ารักนะครับ มองกี่ทีก็น่ารักราวกับอยู่ในฝัน เธอจะเป็นคนนั้นที่ทำให้ใจฉันหวั่นไหว แค่มองตาเท่านั้นก็ทำให้คืนคืนนี้เป็นคืนที่ดี โอ้ อยู่จนเช้าเมื่อคืนไม่ได้นอน ใจมันดันไปเพลอนึกถึงตอนเธอเข้ามาทัก เธอจะรู้บ้างไหมว่ามีคนที่มันคิดถึงเธอในตอนนี้ นะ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 เอ้ยกำลังจะหลับจะนอนที่ไรทุกครั้งต้องเผลอไปคิดถึงเธอมันทำให้ฉันนั้นนอนไม่หลับเพราะฉะนั้นได้แต่นั่งเพ้อคิดถึงหน้าเธอทุกครั้งทำเอาหัวใจผมสั่นไหวแล้วเป็นอย่างนี้และคืนนี้แล้วผมจะได้นอนไหม มันคิดถึงเธอตลอดเวลาจะเป็นไปได้จริงๆก็อยากให้เธอนั้นกลับมาหาจะได้มานอนข้างๆกันในวันที่ฉันนั้นยังไม่มีใครจะได้มาหาเรื่องคุยให้เธอนั้นเคลิ้มมองกี่ทีก็น่ารักราวกับอยู่ในฝัน เธอจะเป็นคนนั้นที่ทำให้ใจฉันหวั่นไหว แค่มองตาเท่านั้นก็ทำให้คืนคืนนี้เป็นคืนที่ดี กับใจ คืนนี้คงไม่ได้นอนเพราะคิดถึงเธอ baby คืนนี้คงไม่ได้เจอ เพ้ออยู่ทุกที่ไป ยังคงเคลิ้มละเมอฉันก็ไม่เข้าใจ เธอทำให้ฉันใจสั่นทุกครั้งที่มองกี่ทีก็น่ารักราวกับอยู่ในฝัน เธอจะเป็นคนนั้นที่ทำให้ใจฉันหวั่นไหว แค่มองตาเท่านั้นก็ทำให้คืนคืนนี้เป็นคืนที่ดี กับใจ ก็ในครั้งแรกที่ฉันได้มองเธอทำให้ฉันสะดุ ตาเพราะเธอนั้นสวยและยังน่ารักด้วยกับน้ำตาจำแรงมาเธอมีเสน่ห์ที่น่ามองสายตาที่จับจ้องมันอยากจะมองและเธออย่างนี้ทุกวันให้มันชินมันก็อาจจะจริงหรือเปล่าหรือไม่จริงหรือเปล่าฉันก็ยังไม่รู้ว่าใจของเธอจะอินหรือเปล่าฉันหวังว่าสักวันเธอจะรู้ เอ้าเอ้า เก่งมาก เธอจะเป็นคนนั้นที่ทำให้ใจ แค่มองตาเท่า คืนคืนนี้เป็นคืนที่ดี กับใจ เก่งมากครับ เอา มา อีกหนึ่งเพลง รักแท้จริงไม่รู้มันเป็นอย่างไร รู้เพียงในตอนนี้เธอคือไม่ไร I promise you that nobody can take you เธอก็รู้ว่าฉันนั้นพร้อมรับกระสุนพิสูจน์ให้โลกได้รับรู้ความหลงไหลที่มีต่อเธอ ว่าไหม My ecstasy My ecstasy ร้อนแรงแห่งความเหงา เต็มใจจนมึนเมา เราร้อนจนแผดเผา ไม่มีรักใดเหมือนเรา แค่มองตาเธอก็รู้ว่าฉันต้องการอะไร Hit and run we have fun คิดถึงกันเราผูกพันยิ่งกว่า Bonnie and Clyde หากไม่มีเธออยู่ฉันคง เธอฉันเย้ายวนฉันชวนให้รุ่งลงยิ่งฝืนยิ่งต้องมนไม่อาจทาน You my bad girl leaving over ใจฉันเป็นของเธอตลอดกาล เอ้ย รู้เพียงในตอนนี้เธอคือ my life I promise you that nobody can take you เธอก็รู้ว่าฉันนั้นพร้อมรับกระสุนพิสูจน์ให้โลกได้รับรู้ความหลงไหลที่มีต่อเธอ Say woo อ่ะ ร้องตั้งหลายรอบต้องแรปกันได้บ้างแล้วแหละวันนี้ Check this out. Hey. My ex, my ex, my ex, my ecstasy, so fantasy, my passion recipe. You're my melody and recipe, my ex. Wife. เราฉันลองไปด้วยกันไม่ได้ฝันที่เล็ก You're not my lady, but the bubble แรงดึงดูดไม่มีบุตรมาติดอยู่ zero gravity เมื่อคุณจูบแล้วความสุขเพิ่มพูนสูง to eternity โลกในรูที่เราผูกพูนในถูก enjoy of destiny ผมในบุก to struggle for the sake of our humanity รู้ไม่มีใครรัก เธอแล้วไง ถึงจะไม่ได้ผูกมันแต่ไม่ได้มาแล้วไป Yeah ก็เดินทางได้ใส่เราได้ทางได้ You will be alright be alright be alright yeah อ้าว I promise you that nobody can take you เธอก็รู้ว่าฉันนั้นพร้อมรับก็สุดที่สุดในโลกนี้รับรู้ความหลงไหลที่มีต่อเธอ พร้อมกัน My ecstasy เก่งครับ My ecstasy My ecstasy Yeah My ecstasy My ex my ex my ex my ex Yeah My ecstasy รอบสุดท้ายพูดพร้อมกัน อ๋อว่าไง My ecstasy เย้ขอบคุณครับ
อากรีดมาจากกรีดมาเลย เก่งมากเลยนี้ชอบไหมครับ
ขอบคุณครับ
พร้อมไหม เท่ไหม สุดๆไปเลยนะครับ
จริงหรือเปล่า
จริง
โอเคครับ
สุดๆตาส่งคิ้วคิ้วส่งปากปากส่งเสียงเมื่อกี้ร้องออกมาส่งโอ้ลดมากเลย
จริงเหรอครับ โอ้
happy นะครับเป็นไงบ้างวันนี้ความรู้สึกได้มาร่วมไลฟ์มาช้อปปิ้งมา
ครับ
store tour กันที่เซ็นทรัลชิดลมแห่งนี้ครับ
สนุกมากเอาจริงๆก็เป็นประสบการณ์ใหม่ของอันนี้เพราะใช่ได้ได้เดินได้เดินไลฟ์แล้วก็แบบได้ช้อปปิ้งแบบภายภายในตัวแล้วก็ได้มา
เนาะ จ้ะ
เหมือนได้เหมือนช้อปปิ้งกับพี่อ๋องด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ไหม
แล้วก็ได้มาเจอแฟนคลับ
แต่ช้อปปิ้งกับพี่แต่นานี้ไม่ซื้ออะไรให้พี่เลยนะ
ไม่เป็นไรเราเราเราเลือกสิ่งที่ชอบก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันใช่
อ้าวเห็นไหมล่ะมันมีหลักเกณฑ์แบบนี้นี่เอง
ครับ ครับ
นะครับใครที่เดินช้อปปิ้งอยู่นะครับก็สามารถมาร่วมได้อย่างโซนตรงนี้เป็นโซน exhibition อย่างรอบๆงานของเรานี้ก็จะมีภาพนะครับเป็น exhibition ของคุณพิงค์ศศิธรด้วยก็สามารถมาร่วมชมกันได้เพราะภาพก็คือสวยงามมากๆอย่างนานีชอบไหมภาพแบบนี้
อืม เอ้ยผมชอบผมชอบอยากได้ไปแปะที่บ้าน
เนาะ ชมงานศิลปะแบบนี้ก็ได
ใช่ครับใช่
้ มาช้อปปิ้งด้วยกันก็ได้นะครับเอาล่ะสุดท้ายฝากผลงานหน่อยครับนานีครับ
ครับก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวนี้กำลังจะมีโปรเจกต์มูเตเลิฟนะครับที่กำลังจะเปิดกล้องแล้วครับเร็วๆนี้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวมี เรื่องอูนะครับเล่นกับคุณสกายนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีโปรเจกต์ต่างๆเรื่องงานต่างๆทำอีวงอีเวนต์อะไรเดี๋ยวก็อัปเดตกันให้เรื่อยๆครับแล้วก็ติดตามได้ติดตามได้ทาง Instagram แล้วก็ทางแอปพลิเคชันต่างๆครับผม
โอเคนะครับสุดท้ายครับฝากให้คนมาช้อปปิ้งที่นี่หน่อยครับ Central Chidlom The Store of Bangkok ครับ
ครับก็ก็จะสงกรานต์นี้นะครับก็จะมีเอ้ยช่วง Summer Fest นี้นะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับใครที่ยังไม่มี item แบบสุดฮอตสุดเท่อะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบมาที่เซ็นทรัลชิดลมได้นะครับก็ทุกคนสามารถมาเลือก item ที่แบบ แต่นี้ว่าจะมี item ที่ทุกคนชอบแน่นอนลองมาเลือกดูก่อนครับ
อืม ใช่แล้วนะครับ
ครับผม
ก็สามารถมาช้อปปิ้งกันได้โปรโมชั่นมากมายเลยนะครับ เมื่อกี้เนี่ยอ๋องกับนานี้ก็พาเดินช้อปปิ้งกันไปแล้ว
ครับ
ใครที่อยากจะมาช็อปก็สามารถมาช็อปกันได้เลย
อืม ครับมาได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ
ใช่แล้วนะครับยาวไป
สงกรานต์จะได้เท่ๆ
ถูกต้อง
ใช่ครับ
สงกรานต์จะได้ look bad หนึ่งสองสาม
สองสาม <laughs> เห็นไหมเฮ้ยผมยืนเฉยๆนะเขาหือแล้วนะ
เห็นไหมล่ะเอาเราอีกทีเราอีกทีเราอีกทีหนึ่งสองสามเสือเสือมาทำไงเสือ
<laughs>
เสือทำไงหนึ่งสองสาม
เอ้ย
เป็นเสือฮิปฮอปร็อกแรปนะครับอ่ะขอเสียงดังครั้งหนึ่งกับนานิครั
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ พักผ่อนได้เลยครับนานิครับวันนี้สนุกสนานมากๆเลยขอบคุณนานิครับดีใจที่ได้เจอนะครับเอาล่ะฝากไว้ด้วยนะครับทุกโปรโมชั่นของเราที่ได้บอกกันไปเมื่อกี้นะครับเมซองคิสเนเองก็เดี๋ยวจะมีด้วยนะครับวันศุกร์ที่
ขอบคุณนะขอบคุณนะครับ ครับพี่อ๋องครับ
ยี่สิบเอ็ด นะครับก็มาเจอกันได้นะครับก็เดี๋ยว